ส่องคำศัพท์เฉพาะโค้ช volleyball ตะโกนอะไรบ้างที่ข้างสนาม หากใครเคยชมการแข่งขัน volleyball ไม่ว่าจะระดับประเทศหรือนานาชาติคงเคยได้ยินเสียงโค้ชตะโกนอยู่ข้างสนาม บางครั้งฟังดูเข้มข้นจริงจังหรือแม้กระทั่งดุดันจนหลายคนสงสัยว่าแท้จริงแล้วโค้ชกำลังพูดอะไรและทำไมต้องเลือกจังหวะนั้นในการสั่งการ เหตุผลที่โค้ชต้องตะโกนระหว่างแข่ง volleyball เป็นกีฬาที่เต็มไปด้วยความเร็วและการตัดสินใจเฉียบพลันโค้ชจึงจำเป็นต้องสื่อสารอย่างรวดเร็วเพื่อปรับแท็กติกแก้เกมหรือกระตุ้นสมาธิของนักกีฬาเสียงสั่งการเหล่านี้มีบทบาทสำคัญหลายด้านเช่น บอกแท็กติกทันทีเพื่อแก้สถานการณ์ ปลุกขวัญกำลังใจยามทีมเป็นรอง ชี้ข้อผิดพลาดที่ต้องแก้ไขด่วน เร่งหรือชะลอเกมตามแผน เตือนป้องกันการเสียแต้มง่ายๆ คำศัพท์ที่ได้ยินบ่อยจากโค้ช volleyball ระหว่างเกมระดับนานาชาติเรามักได้ยินโค้ชใช้คำสั้นๆ เพื่อให้ทีมเข้าใจทันทีเช่น block to block สั่งให้บล็อกหรือตั้งจำนวนผู้บล็อก cover ให้คอยรับลูกเด้งจากบล็อก quick เล่นบอลเร็วตัดเกมคู่แข่ง go เร่งบุกทันที read ให้อ่านเกมและทิศทางบอล push เร่งจังหวะหรือบุกหนักขึ้น back แนวรับถอยไปดักลูกลึกทิประวังลูกหยอด change เปลี่ยนแผนการเล่นทันที โฟกัส รักษาสมาธิในจังหวะสำคัญ เสียงโค้ชกับผลต่อจิตใจนักกีฬา นอกจากคำสั่งแท็กติกแล้วเสียงตะโกนยังเป็นแรงผลักดันทางจิตใจทำให้นักกีฬามีสมาธิกล้าตัดสินใจและลดความกดดันเสียงของโค้ชยังเชื่อมความเป็นทีมเพราะนักกีฬารู้ว่ามีคนคอยหนุนหลังอยู่เสมอ ความแตกต่างของโค้ชแต่ละชาติ สไตล์การสื่อสารขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมเช่นโค้ชยุโรปตะวันออกมักสั่งการด้วยเสียงแข็งกร้าวชัดถ้อยชัดคำขณะที่โค้ชลาตินอเมริกาใส่อารมณ์และท่าทางเร้าใจ ส่วนญี่ปุ่นและเกาหลีใต้มักใช้ภาษากายหรือโค้ชเฉพาะทีมสำหรับประเทศไทย โค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตเกรียงไกรมีเอกลักษณ์การสั่งการที่ผสมผสานทั้งแท็กติกและกำลังใจทำให้นักกีฬาเล่นได้อย่างมั่นใจแม้ยามกดดัน บทสรุปเสียงตะโกนของโค้ชคือกุญแจแห่งชัยชนะ เสียงจากโค้ชข้างสนามไม่ใช่เพียงการสั่งการแต่เป็นหัวใจของการควบคุมเกมและสร้างพลังใจให้ทีมโค้ชกับนักกีฬาเปรียบเสมือนสายใยเดียวกันที่ต้องประสานทั้งแท็กติกและความเชื่อมั่นเพื่อเดินหน้าสู่ชัยชนะในทุกแมตช์